เบลล่า ราณีคว้ารางวัลที่หนึ่งขวัญใจคนภาคอีสาน นับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งดาราสาวมากฝีมืออีกคนหนึ่งของทางช่องสามเลยล่ะค่ะ สำหรับเบลล่า ราณีแคมเปน นางเอกสาวลูกครึ่งไทยอังกฤษ ซึ่งเธอเองก็โด่งดังและเป็นที่รู้จักกันมากๆในละครหลายเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นบทบาทของแก้วจากละครชุด สุภาพบุรุษจุฑาเทพ เรื่องคุณชายพุทธิพัฒน์ หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งบทบาทสร้างชื่อที่ทำให้เธอโด่งดังเป็นพลุแตกในละครเรื่องบุพเพสันนิวาส ซึ่งเธอเองรับบทเป็นแม่หญิงการะเกดและเกศสุรางค์ และล่าสุดอีสานโพล ศูนย์วิจัยธุรกิจและเศรษฐกิจอีสาน คณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น ก็ได้มีการออกมาเผยผลสำรวจรางวัลแห่งปีของคนอีสาน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สาขานางเอกแห่งปี อันดับที่หนึ่ง เบลล่า ราณี ผลโหวตร้อยละ สิบแปดจุดสอง